ขึ้นเด้อไป
เต้นดี
มาพับลงสวรรค์ก่อน
กระยายหน่อมัน อยู่เงินกับงามเลย
เกาะให้ยังมู
ซื้อ
มาเกาะ
ไปทำกัน
แน่นี่กินไฟแล้วนะนี่กินไฟแล้วก็เปียก
กระยายต้นมา
เปียกมันอันนะ นี่กินไฟแล้ว ขนาดเฮ็ดอยู่วัดวัดไป หลังนี้
ลองเบิ้งกับพับเส้นรถพับเส้นรถพับเส้นรถ เคยพับอยู่
แต่มันสิงามอยู่บ่เท่านั้นแหละ
เออพัดพัดพัดอยู่เฮือนกันเลยโอ้ยนาง
ก็ไปถ่ายรูปเบิ่งน้ำห้วยกระเพิ่
ตั้งไปเลย
ลายแห้งมันบ่
ลายแห้งก็น้ำท่วมเนาะ
น้ำขนาดเพื่อนหนูยัง
เอา
อือไปแม่ไปเห็นเจ้าไปเบิ่งน้ำเจ้าก็ไป
โอ้กลับมาวัดก่อน
เออทะเลจะไปค่ายเดี๋ยวนี้
ดอกไง
จะไปหลายมองอยู่มันนี่ก็ได้
ไปเลาะเบิ่งน้ำ
ไปเลาะหลายมองอยู่
ไปเห็นเราอยู่เรื่อยถ้าน้ำขึ้นแต่ก็ตึกกระดอกกระดุงเราสิไป
ถ่ายเบิ่งต้นเขา
ว่าไปสิได้ไปทางใดเนาะไปอย่าได้ไปตึกกระดุม
ใหญ่ดอกเดียว สามดอก
เกือบสวย
ตกแห้งอีหลี โพดโพตึมเอาตึมเอารับป้าบุ้งเมื่อบัดนี้
เออโยนลงโยนลงเนาะ คักขนาดมันเลยเด็ดโอ้ คักขนาดแบบนี้
บ่ได้จงไผเลยอีก
ดีแต่ว่าดีแต่ว่าดีแต่ว่าฟ้าเขาเหลื่อมฟ้าเขาห้อง
แม่นป้าห้องที่ไม่ตาย
ฟ้าห้อง
ดีที่มันบ่ฮ้องมันกระตกมันงามอยู่ดอก
มันตกน้ำอยู่เนาะเทื่อนี้
เปิดพัดลมก็เดินไหลความอันซื้นก็
ได้ได้เออนี้
ให้มันแห้ง
ขึ้นมา
ระวังลมเลย
ตัวนาฬิกาข้างบนตรงกับเปลี่ยนทางอยู่แสดงว่าทางนอนแล้ว
ทานเบิดบ่จ้ะ
โอ้ยหกโมงอยู่ตลอด
ทานปอด
ไอ้ไอ้นี่มันก็ต้องวัดเรานะ
ขาดจ้อยไหม
เพราะว่ามันเจ็ดโมงนาฬิกา
แม่
ขาด
ทานเริ่มอ่อนแล้ว
เจ็ดโมง
ขาดขาดไหม
เอาไปกับไปดูที่นี่ก็ขาดเลย
เอาตันไว้หูที่ขาดเข้าไปเลย
ได้เดือนละเทื่อ เปลี่ยน
เดือนละก้อน
เอาลึกๆอันแรก
เนี่ย
ว่าอยากชิมได้บาทนี้
อันสมัยเราไปใส่จะไปเอ้ย
อันนี้มันตื้นมันก็เลยขี้ไล่
เออ
โอ้ยขี้ไล่ทุกคนกันเนาะบาท
<laughs>
บ่แม่น
คือบ่ย่องเจ้าของเลย
เออ
แม่นเขาเจ้าก็ว่าคือบ่งามคือเจ้าของแน่ไว้สิตัว แม่น
มันสิคือกัน
ไม่ดีว่า
มันบ่ได้
ลงไหม แม่ดูว่าลงหัวหาง
เจ้าของแท้
มีนี่เด็กกับเครื่องไม้บวกกัน
คือว่าพอเบิ่งอยู่
เจ้าก็บ่เอาบวกลงก่อนเนาะ เจ้าต้องเอาบวกลงก่อน
ต้องดันสปริงมันก่อน
บ่แม่นบ่
ไม่ก็เจ็บบ่
เมื่อเราโศกทั่วอะไร จังว่าเอาทั้งนั้น
ต้องใส่ทางสปริงก่อน
ตั้งในวันนี้ ตั้งใน
ก็บัวนาก็ขึ้นจากน้ำดีเนาะ ลงไปเอาน้ำลึก
ตั้งนาทีแล้ว
เจ็ดโมงเป๊ะ
มา
ค่อยสามเด้อของข่อย
ดีดี
เออประมาณนั้น
เจ็ดโมงสามนาที
มาว่าในการ
อืมมันอ่อนเลยเนาะ
เออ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 
ใช่เอายิงว่าไงอยู่เด้อ
งัวครับ
สอบก็อยู่บอก
มานั่งแล้ว
เอ๊ะได้แล้วหนึ่ง
น้ำน้ำมันเพราะว่ามันเปียกฝนฝน นักนักคุณยก
ก็ได้แล้วเดี๋ยวอันนี้โอ้ย น้ำมันพัดเข้าไปตลาดหมองย่าเยอะมิติที่ตม
โอ้ย
น้ำมันไหลผ่านเลยนะ
จนครั้งเลยบอก
เป็นทางผ่าน
เป็นกองโคตรเลย
นี่เดี๋ยวก็จะมาดินโคลนถล่มเนาะผู้ที่อยู่ปลูกเงินใกล้ๆ
เนี่ยเพื่อนก็ต่ำเนาะ
เออเงินเงินต่ำโคนโคนสูงกว่านี้
ขี่รถลงมาแต่ตีห้าบจักว่าขี้ดินมันกองกองไว้
เออกองเต็มเลย
เกิดลมเลยบอก
บ่ฮู้จักไปที่ฮู้จัก
ว่าแล้ว
มันมันเป็นโซ่
มันเป็นทาง
เห็นบอกค่อยได้ค่อยขี่มา
น้ำมันเสาะหินมาเลย งานสุดท้ายเลยเด้อนี่
โอ้ยว่าผมมาคนสุดท้ายวันนี้เลย
มีแล้ว ต่อเวลาอยู่
น้ำท่วมเด้ อ่างเมื่อกี้นะ เปลี่ยนเส้นทางมาเลย
เจ้ามาฮอดมองทางมันก็ท่วมมองนั้นบอกมองที่เขาดักมามันสิ
สปริงเวย์สปริงเวย์ข้ามไม่ได้เลยค่ะ
สปริงเวย์อันพูดน้ำใสหรือหินกอง
มีหินกองไปไม่ได้เลยหนูก็เลยเปลี่ยนเส้นทางมา
แห้งไปนะ
โอ้ยตกหมดคืนเนาะ
พูดน้ำใสนี่มันมันมันบ่มีหมอง
มันเป็นจุดรวมไงจุดรวมของน้ำ
กอง
น้ำมันรวมอยู่
ค่ะ
ตกแห้งมันสะพานได้
เบิ้งเบิ้งดอกข้ามไม่ได้หนูก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนทาง
แต่ไปนอน
เสี่ยงนะ
เพราะว่ามันตกแห้งเพราะว่าตกแห้งขนาดนี้คือมันสิมาแต่มันต้นสมัย
อันนี้ก็ต้องจะก็
อันติดงเนาะเดี๋ยวเตะมองหัก
ไปก็ต้องจะได้
เ
ยายเตแล้วปัดปะก็ต้อง ยายเตในละปันทัวรอดมาคนนี้คนนี้เนาะระเบิด
ตัวมันจะอยู่
<laughs>
โอ้ยสับมือหนัก มาประดิษฐ์ประดอย
นี่เราการฝีมือ มานี่ ละเอียดอ่อน
ครูปั่นนะซ้อนซ้อนครูปั่นยา
สอน ปั้นอะไรยังเลย
เป็นมือเก้าหางานหางานมัน
ทางมาปิดงานเลยวันนี้ บ้านนี่
มีสวยอยู่ อันซ้อนใช่ไหม โซ่ก็เซอร์
เข้า
เป็นงาน
คืองานยานนี่
สอน
อืม
นั่นนบวงเลยนะ
อาจจะต้องที่ต้อง
ไปเต้
ยมแน่หมดเลยนะเอาไปพักมาดมเพชรตัดแต่คืออันยายแค่ไปสอนมันได้
บ่วง
เขาตรงนี้สอนไปให้เลยว่าเออสายเออบัดตัดจะอันตัดตัดแต่ซ้าย อันตัดซ้ายจะปัด
น้อง
จานพัก
น้อง
ใส่นี่ได้
น้องไปสิเป็นรถมีหยังก็ได้นะเฮ็ด
นี่คือจันทัก
อันเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบ
เอออาจารย์พัก
มันคนละบุญกัอะไร อันก็เลยสอนไปแค่เลย
เยอะ
แต่งงแต่งงาน เฮ็ดงานซ้ำก็ได้เฮ็ดอิหยังก็ได้น้องข่อยน่ะ
แต่ว่า
เอ๊ะเริ่มงามเลยบัดนี้
เรื่องอันนี้ข่อยบ่
อันที่สองเริ่มสวยแล้ว
เลยเลยนี่เรื่องอันนี้ข่อยบ่เป็นเลย
เพราะว่ามันเป็นจุดรวมของน้ำมาเอง
คือกันเลยกับน้องข่อย ผิดกันหลาย
หัดเฮ็ดมาเป็น
ได้กำไรก็เอา
แม่บ่เป็นแล้ว อันแรกที่เลยอันที่สอง
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดดอกกุหลาบน่ะข่อยสิย่างอย่างนี้เลยข่อยเฮ็ดแบบนี้เพราะว่าข่อยเป็นคนใจร้อน
เป็นดอกกุหลาบงาม
เฮ็ดใส่ในตู้เย็น
ไปเตยเนาะ
เออไปเจอกับอาน้อย อาน้อย ลุงให้บอกหัดให้ค่อยเฮ็ดได้ใบเตย
เอา เฮ็ดอ่อนได้ไปเตยเฮ็ดงามๆ
อันนี้ อันนี้บัดย่องย่องโลกบ่ต้องเฮ็ด
ย่องเป็นย่องยานางเนี่ยเนาะย่องกินน้ำมาเลย
เอามันหอมนะอันนี้หาใส่ความหอมมันนะ
คือมีการซื้อเข้า
ใส่ได้
แย่มอง มือมันมือนี่ล่ะ
จะว่าว่าออกมา ง่าย
มันมีแบบว่า
เอ๊ะสวยเลยบัดนี้
เออเกี่ยวแล้วเกี่ยวยาเกี่ยวทำไม
มาที่สามที่
เอาไว้
มี
ใจก็เย็น
ใจเย็น
ตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่ กระดูกเสียใจสุด
เริ่มฮ้อนแล้วเนี่ย
ห้องช่วยพัดลม
เอามากิน
โอ้ยบ่มักขนมเด็ก
นั่นว่าปี
ปิดข่อยก็เด้อ
เป็นยักษ์มีแต่หมูเนี่ย
อ่า ติดใจ
ให้บ่มาขลม
ข่อยล่ะ
พุ่นนั่งอยู่นอก
เจ้าก็ว่าขอ
ก็ก็
ให้นั่งน้ำหมูมาดาม
อยู่น้ำมูคือกันเนาะ
มาดาม
ให้กล้วยอันนึงเอาไปทางคนละทาง
ของเจ้าสองห่อบ่มาดามข้าวนะ บ่มาดาม
เย็นเย็นก็ได้
เจ้า
ไปคนละฟากทาง
เออ
ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระนะคะ วันนี้มีโปรแกรมหลายอย่างแต่มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ